มีผู้ที่เคยเป็นบก.ที่เขาเรียกว่าบก.ลายจุดคือสมบัติบุญงามอนงค์และปวินชัชวาลพงศ์พันธ์ตั้งคำถามถึงเรื่องการจัดซื้อโดรนให้กับกองทัพของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเขาตั้งคำถามว่าเอกชนหรือหน่วยงานที่ไม่ใช่กองทัพสามารถมีคำสั่งซื้อยุทโธปกรณ์ทางการทหารได้อย่างไรมันไม่ใช่ว่ามีกฎหมายควบคุมสิ่งนี้หรืออาจารย์ปานเทพตอบงี้ครับยุทธภัณฑ์และยุทโธปกรณ์ยกตัวอย่างเช่นเสื้อเกราะก็เป็นยุทธภัณฑ์เพราะต้องตรวจคุณภาพว่าใช้ได้ถูกต้องไม่ใช่ใครนึกจะใส่ก็ใส่ได้หรือจะใช้ก็ใช้ได้แต่ถ้าว่าท่านผู้ชมครับในยามศึกมีการปะทะกันมีความรีบเร่งด่วนวิกฤตอยู่ตรงหน้าเลยไม่มีใครเอาข้อกฎหมายข้อนี้มาตั้งคำถามกับคนไทยว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำเพื่อทหารซึ่งกำลังรักษาอธิปไตยของชาติไทยนั้นถูกหรือไม่ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเอายึดระเบียบข้อบังคับมาใช้ในทุกสถานการณ์นั้นย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วชีวิตทหารไทยกำลังตายอยู่แล้วเรามีความจำเป็นต้องต่อสู้ตอบโต้เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราทำเรื่องโดรนจากกลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้และเราไม่ได้ใช้เงินของทัพเลยก็ย่อมเป็นเรื่องที่ชอบธรรมอาจจะไม่ถูกกฎแต่ว่าชอบธรรมกรณีที่มูลนิธิยามซื้อโดรนเพื่อบริจาคให้กองทัพภาคที่สองไม่ได้ต่างอะไรกับที่คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็รับเงินบริจาคแล้วไปช่วยกองทัพซื้อโน่นซื้อนี่คุณกันจอมพลังก็รับเงินบริจาคช่วยทหารหลายหน่วยงานนอกจากนี้ยังมีหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนดาราผู้มีชื่อเสียงบุคคลต่างๆรวมทั้งประชาชนที่รับเงินบริจาคก็ไปช่วยประชาชนทางมูลนิธิยามยืนยันว่าการจัดซื้อโดรนนี้ไม่ได้เป็นยุทโธปกรณ์จะจัดซื้อจัดหากองทัพถูกต้องตามระเบียบทุกประการที่สำคัญสามารถจัดซื้อได้ในราคาถูกกว่าท้องตลาดมากเพราะเป็นกรณีพิเศษที่ผู้ทำและผู้ขายด้วยต้องการจะช่วยเหลือประเทศชาตินอกจากนี้อาจารย์ปานเทพยังบอกด้วยว่าการบริจาคสิ่งของอื่นๆให้กองทัพโดยตรงด้วยซึ่งแสดงถึงพลังใจจากประชาชนและผู้ผลิตที่ต้องการช่วยเหลือกองทัพให้ปฏิบัติได้อย่างลุล่วงและปลอดภัยลดการสูญเสียกำลังพลโดยไม่จำเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยไม่ต้องการให้เกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครคนใดหน่วยงานไหนต้องการตรวจสอบเรื่องนี้อาจารย์ปานเทพและมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินยินดีให้ข้อมูลและไม่กลัวไม่กลัวการตรวจสอบเพราะทุกขั้นตอนดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและจะมีการแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งหมดอย่างละเอียดก็ขอบพระคุณครับที่คุณสมบัติและคุณปวินให้ความสนใจในเรื่องนี้เพียงแต่ว่าเหมือนกับต้องการทราบขั้นตอนเพื่อถกเถียงกันแต่หวังว่าเจตนาคุณอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ต้องการเตะตัดขาประเทศไทยเราก็ยังยืนยันครับยามศึกสงครามนั้นเป็นภาวะการที่การตัดสินใจต้องเด็ดขาด ต้องรวดเร็ว ถ้ามาพึ่งระบบราชการที่ต้องยื่นทำเรื่องยื่นของงบประมาณไปพอยื่นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่านขั้นตอนต่างๆก็จะมีผู้จัดซื้อจัดจ้างผู้ที่เป็นซัพพลายเออร์ให้กับยุทโธปกรณ์ของกองทัพวิ่งเต้นกันจนกระทั่งวุ่นวายไปหมดคุยโม้โอ้อวดว่าของตัวดีกว่าของอีกคนหนึ่งมีหนำซ้ำยังไม่รู้ว่าจะมีเงินใต้โต๊ะเพิ่มเติมเข้าไปหรือเปล่าเจ้านี้ได้เจ้าอีกเจ้าไม่ได้ก็ต้องมีการร้องเรียนกันฟ้องร้องกันผมว่าถ้าทำตามที่คุณสมบัติพูดหรือว่าคุณปวินพูดเนี่ยป่านนี้เขมรมันคงจะบุกมาถึงประเทศไทยมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วทำความเข้าใจกันนะครับคือการถามเนี่ยไม่ผิดเพราะว่าเราตอบคำถามได้หมดทุกคำถามแต่ที่สำคัญคือเจตนาการถามต่างหากซึ่งผมไม่อยากจะก้าวล่วงไปเพราะว่าคนตั้งคำถามลึกๆแล้วใต้จิตใต้สำนึกคงจะบอกได้ว่าเป็นเจตนาบริสุทธิ์หรือว่าเป็นเจตนาที่ต้องการโทษนะฮะท่านผู้ชมกวนส้นตีนกันง่ายๆนะฮะก็มีอยู่แค่นั้นเองผมก็เห็นว่าคุณสมบัติก็ทำงานบก.ลายจุดทำงานในเรื่องมูลนิธิกระจกเงาก็ช่วยเหลือชาวบ้านไปหลายๆเรื่องแม้กระทั่งการที่คุณซื้อโดรนให้กับป่าไม้ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็คือหลักการก็คือว่าทำไมคุณไม่ให้เอาเงินให้เข้ากับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแล้วให้ออกมาตามท่อล่ะทำไมจู่ๆคุณก็เอาโดรนนี้ไปให้ป่าไม้เพื่อช่วยดับไฟเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนไฟกำลังไหม้ป่าใช่ไม่ใช่คุณสมบัติก็อุปมาไม่เหมือนกับทหารเขมรกำลังรุกเข้ามาหาเราแล้วกองทัพต้องการใช้โดรนเพื่อสอดแนมหรือเพื่อที่จะเอาไปดัดแปลงโดยทหารดัดแปลงเองซึ่งทางมูลนิธิยามไม่เกี่ยวข้องก็หวังว่าคำถามต่อๆไปจะมีเหตุผลแล้วก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์มากกว่านี้ไม่ให้คนแปลความหมายไปในทางที่ผิดตกลงเราเข้าใจตรงกันนะครับ